สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาดูเทคนิคนะครับในการ ขันสกรูของฝาครอบแผ่นไดอะเฟรมระบายไอ ในเครื่องยนต์ยูโรสี่นะครับ ทำไมถึงมีความสำคัญนะครับการขันสกรูในเครื่องยนต์ยูโรสี่ นั่นก็เพราะว่าฝาครอบวาล์วของ เครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็นยูโรสี่นะครับฝาครอบวาล์วเขาจะเป็นพลาสติก นะครับรวมไปถึงนะครับ เกลียวรับสกรูก็จะเป็นพลาสติกด้วยนะครับซึ่งจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกลียวล้มเป็นอย่างมากนะครับหากเราใช้แรงขันอัดสกรูมากเกินไป นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวนะนะไปดูขั้นตอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดให้นานาได้ฟังทีหลังนะครับจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้านะ น้าๆหลายๆท่านนะครับน่าจะเห็นเทคนิคของผมไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้น้าๆได้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคนี้นะครับน้าๆจำเป็นจะต้องมีไขควงที่มีลักษณะพิเศษ แบบนี้นะครับ ลักษณะพิเศษยังไงนะครับเขาจะต้องมีจุดขันเนี่ยฮะ สามจุด นะครับหรือว่าสองจุดก็ได้นะครับแต่ที่ผมถืออยู่นี้นะครับเขาจะมีอยู่สามจุดนะครับนี่คือจุดที่หนึ่ง เนี่ยฮะ จุดที่สองอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จุดที่สามนะครับในวันนี้เราจะใช้แค่สองจุดนะครับก็คือจุดแรกแล้วก็จุดที่สองนะครับ เทคนิคของผมก็คือนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยตอนที่เราขันสกรูเข้าเนี่ยจะใช้จุดแรกนะครับก็คือจุดเล็กๆนะครับโดยใช้สามนิ้ว นะครับแค่สามนิ้วพอนะครับในการที่จะขันสกรูนะครับเข้าไปทั้งสี่ตัวนะครับตรงนี้ขันแค่ประคอง ฝาครอบเข้าไว้เฉยๆก็พอนะครับ ในขั้นตอนที่สองนะครับ ใช้สามนิ้วเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็คือขั้นตอนของการขันสกรูเข้าไปแค่สุดบ่านะครับเอาแค่สุดบ่าพอนะครับอย่าเพิ่งอัดนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดเลยใช้จุดที่สองเหมือนเดิมนะครับแต่จะใช้แค่สองนิ้วนะครับก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับนิ้วที่เหลือประคองนะครับขั้นตอนนี้ขันอัดไปเลยนะครับโดยใช้แค่สองนิ้วนะครับหากทำลักษณะนี้นะครับตัวสกรูนะครับจะเข้าแค่สุดเกลียวพอดี นะครับแล้วก็ได้แรง ที่ฝาครอบเนี่ยจะไปกดทับที่ตัวแผ่นไดอะเฟรมเนี่ยพอดีเลยนะครับเท่ากันทั้งสี่จุดนะครับที่สำคัญนะครับไม่ทำให้เกลียว ที่รับสกรูเนี่ยที่เป็นพลาสติกของฝาครอบวาล์วเครื่องยนต์ยูโรสี่เนี่ยล้ม นะครับหรือว่าหวานนั่นเอง นะครับ นิดนึงนะครับ ในขั้นตอนของการ ขัน ครั้งที่สองนะครับก็คือขันสุด เกลียวสกรูเนี่ยนะครับ ให้น้าๆนะครับใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งนะครับกดตัวฝาครอบ แผ่นแอร์เฟรมเนี่ยลงไปนะครับกดสุดแรงเลยนะครับเพื่อให้เขามีระยะนะครับในการที่จะขัน สุดเกลียวก่อนนั่นเองนะครับเพื่อเวลาการขันอัดเนี่ยเขาจะได้ไม่ปีนเกลียว นะครับ นี่ก็คือเทคนิคการขันฝาครอบแผ่นไดอะเฟรมในเครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็น ยูโร สี่ ของผมนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ